ตรงนี้คือจุดที่เมื่อเราเดินเข้ามา ถ้าเราเดินเข้ามาปุ๊บจะอยู่ ซ้ายมือ แต่ถ้าเราหันหน้าออกมุมนี้ตรงนี้คือก่อนถึงห้องรับแขก
ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นฝั่งเสือขาวหรือยังหรือว่ายังครับ
เออตรงนี้ถ้าจะนับกันจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นบริเวณประมาณกลางบ้าน
อืมอืมอืม
ฮะ ถ้าในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะเรียกแนว บริเวณนี้เนี่ยว่าบริเวณชีพจรมังกร
ชีพจรมังกรอืม
ฮะแบ่งระหว่างเสือขาว
อืม
ฮะกับมังกรเขียว
อืมอืม
เป็นแนวกลาง
แนวกลาง
จากหน้าบ้านครับถ้าเล็งเล็งไปจนถึงหลังบ้านตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณเส้นกลาง
อืม อืมแบ่งครึ่งตรงกลางพอดีแล้วจุดนี้มีความหมายอะไรยังไง
ครับครับ เอ่อตรงนี้เนี่ยเป็นทิศใต้ครับ
อืม
อ่าเป็นทิศใต้ของเอ่อบ้านเพราะบ้านนี้หันหน้าไปทางทิศใต้เพราะฉะนั้นทิศนี้นะถ้าในภาษาฮวงจุ้ยเขาเรียกทิศประจัน
อืม อืมหันหน้า
ครับก็คือประจันหน้าหันหน้าไปสู่ด้านหน้านะครับ
อืม อืม
มันก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของเคล็ดที่เกี่ยวข้องกับในทางทิศใต้แล้วก็เคล็ดปีที่เกี่ยวข้องกับทางทิศใต้ คือเคล็ดเนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะแบ่งออกเป็นสองเคล็ดคือเคล็ดประจำกับเคล็ดที่เปลี่ยนแปลงไปในทุกๆปี
อืม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราคุยกันถึงเคล็ดที่เป็นประจำของทิศใต้ก่อนละกัน
ครับเคล็ดที่ประจำของทิศใต้ก็จะมีม้าบินนะฮะ
ม้าบินนะฮะอยู่ข้างหลังผมนี่นะฮะ
ฮะม้าบิน ซึ่งในภาษาที่เป็นทางการเราเรียกว่าอาชาเหิน
อือฮึ
ฮะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปม้าเหมือนกับฝรั่งที่เขาเรียกปิกาซัส
อือฮึ
คล้ายๆนะครับของจีนก็ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อือฮึ
นะฮะแล้วก็เป็นในรูปที่กำลัง เหินบิน
ยกขากำลังเตรียมจะบินอย่างนั้น
ครับ ฮะ จะยกขาคู่หน้าขึ้นซึ่งจะเป็นม้าชนิดเดียวที่ในทางฮวงจุ้ยยอมให้ยกขาหน้าขึ้น
อือฮึ อืม
เพราะโดยปกติเนี่ยม้าทั่วๆไปเนี่ยถ้าจะตั้งอยู่ในบ้านเนี่ยจะต้องเป็นม้าที่ไม่ยกขาหน้าหน้าขึ้นพร้อมกันสองขาเพราะอันนั้นถือว่าเป็นม้าพยศ
อืมต้องเป็นม้าที่ยืนนิ่งๆ
ครับ หาต้องเป็นม้าที่ควบคุมได้แต่สำหรับในกรณีม้าบินเนี่ยถ้าเขาไม่อยู่ในท่าบินมันก็จะดูไม่สวยงาม อ่า
อืมอือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในการตั้งเขาเนี่ยจะต้องตั้งให้หันหน้าไปหันหน้าออก
อือฮึ
เพื่อที่จะบินไปเอา สิ่งที่ดีๆกลับเข้ามาไปเอาโชคเอาลาภเอาทรัพย์สินเงินทองกลับเข้ามาให้กับผู้เป็นเจ้าของ
อือฮึ
ครับ
เข้าตามความเข้าใจนะฮะอย่างที่อาจารย์เคยบอกไปว่าม้าเนี่ย ถ้าจะตั้งในบ้านนะครับถ้าจะถ้าไม่ใช่ม้าบินต้องเป็นม้าที่ยืนนิ่งๆนะครับหรือถ้าเป็นภาพ ก็ต้องเป็นภาพที่ม้าที่อยู่ในลักษณะของสงบนิ่งก็คืออาจารย์บอกควบคุมได้
ครับ
ถ้าเป็นภาพม้าวิ่งม้าควบยกขานี่
ก็วิ่งได้วิ่งได้แต่ว่าต้องไม่อยู่ในอาการที่เหมือนกับมันพยศ
อือฮึอือฮึนะฮะเพราะว่า
ครับ
ถ้าตั้งเอาไว้แล้วถ้าเป็นม้าที่เชิงวิ่งแบบพยศหรือยกขานี่มันมีมันเสียหายยังไงฮะ
ก็มันหมายถึงความที่เสียหายในทางตกต่ำเสื่อมถอยเนื่องจากว่าเราไม่สามารถควบคุมได้
อืมฮึ อืมฮึ
อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้
ยัง อืม
ครับแต่ว่าม้าโดยทั่วไปเนี่ยนอกจากอาชาเหินแล้วเนี่ยนะครับมันต้องหันหน้าเข้าในบ้านเสมอ แล้วก็ต้องพยายามหน้ามันเนี่ยไม่หันไม่ให้หันไปหาประตูไม่หาหันไปหาช่องเปิดหรือหน้าต่าง
อืม
เพราะนั่นก็หมายความว่ามันเนี่ยกำลังนำพาเอาทรัพย์สินเงินทองโชคลาภของเราเนี่ยออกไป
อืม อืมอืม
ครับคือมันต้องนำเข้ามายกเว้นอาชาเหินเท่านั้นที่จะออกไปเอามา
อืม
ครับ
นี่คือจุดที่ต้องประจำอยู่ที่ทิศใต้
เอ่อเขามีสองจุดฮะสำหรับอาชาเหินจุดหนึ่งก็คือทิศใต้เป็นทิศประจำ
ครับ
แต่จุดพิเศษหรือเป้าหมายพิเศษมีอีกทิศหนึ่งคือทิศตะวันตก
อือฮึ
ฮะในตำแหน่งทิศตะวันตกนั้นจะทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคง
อือฮึ
ของทรัพย์สินความมั่นคงของครอบครัว
อืม อือฮึ
เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวนี้มีความมั่นคงและเป็นหนึ่งเดียวกัน
อือฮึ
ครับ
การตั้งตั้งสูงระดับไหนเท่าไหร่ฮะ
สำหรับกรณีม้าเนี่ยอย่างมากสูงสุดเนี่ยก็ไม่ควรเกินหัวไหล่
อือฮึ
ครับไม่ควรไม่ควรเกินนะฮะเพราะว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยถ้าบทสูงเกินเกินกว่านั้นแล้วเนี่ยมันก็จะหมายถึงว่ามันอยู่เหนือเรา
อือฮึ แต่ผมเห็นมีบางชิ้นอาจารย์ตั้งมังกรอยู่เหนือหัวได้
อ่าถ้ามังกรนี่เขาเป็นอ่าถ้าเป็นมังกรสวรรค์นี่เขาอยู่ต่ำไม่ดี
อืม
ครับ
อืมนะฮะนี่คืออาชาเหินนะครับนะครับคือดูง่ายๆนะฮะจากคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตามรูปก็คือเป็นม้าที่มีปีก
ครับ
ลักษณะก็จะเป็นการยกขาคู่หน้าขึ้นนะฮะ
ฮะ
ตั้งไว้ที่ทิศใต้หันหน้าออกไปนอกบ้าน
ครับ
อันนี้คือจุดประจำของเขา
ครับ
ส่วนถ้าตั้งที่ทิศตะวันตกเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความ
มั่งคั่งแล้วก็ความมั่นคงความสุข
มั่งคั่ง อืม ครับ